สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Central Air
ไปกันที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดอบรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G-Path ไฟว์ Step ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เพิ่งได้รับการบรรจุ สาม โรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ หอประชุมโรงเรียนเสนาประสิทธิ์ อำเภอเสนาครูที่เข้าอบรมระบุว่าการอบรมเป็นการเปิดองค์ความรู้ใหม่ให้กับครูที่เพิ่งได้รับการบรรจุ และครูเก่าเกิดการตื่นรู้ และทันต่อเหตุการณ์พร้อมสื่อสารถ่ายทอดไปถึงนักเรียนที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
มองว่าน่าจะนำการสัมมนาหรือการอบรมครั้งนี้ไปสอนกับเด็กนักเรียนยังไงบ้างคะ
ต้องใช้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเวลาเราอบรมไปแล้วอะครับเราต้องนำไปปรับประยุกต์ใช้กับนักเรียนของเรานะครับ แล้วก็เด็กสมัยนี้เขาเขามีความ active มากนะครับ โดยเฉพาะเด็กมัธยม ถ้าครูไม่
อา
active ก่อนเนี่ยเด็กก็จะเรียนแบบเบื่อๆครับ แล้วก็ต้องหาวิธีการที่จะทำให้ห้องเรียนเราสนุกมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ก็เห็นควรที่จะขยายความรู้การ Active Learning นี้ไปไปให้กับครูผู้สอนทุกๆคนนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นการที่การเรียนรู้ที่มันทันต่อโลกทันต่อยุคสมัย แล้วก็วัยของนักเรียนนะครับ
ด้านอาจารย์ปริศนาสุขสุศาสตร์ผู้อำนวยการโรงเรียนเสนาประสิทธิ์บอกนะครับว่าการอบรมเป็นโครงการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาโดยสามารถสร้างองค์ความรู้ให้บุคลากรและนำไปปรับใช้สร้างแผนการเรียนการสอนให้ทันสมัย
ก็ต้องขอบคุณนะคะอีกครั้งหนึ่งสำหรับโครงการดีๆที่กระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณครูนะคะ Active Learning ที่ว่านั้นน่ะเราได้เรียนรู้กันต่อเนื่องแต่ว่าทุกอย่างมีการพัฒนาไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเพราะนั้นเราก็อยากให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของบุคลากรที่พัฒนาครูให้สม่ำเสมอค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาโดยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นกิจกรรมระยะที่สองในการจัดการอบรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G-Path ไฟว์ Step